เปิดเผย OxygenOS 16 การอัปเดต AI ที่เหนือกว่า และประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เป็นไปได้ OnePlus ได้ปล่อย OxygenOS 16 ซึ่งเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งใหญ่ ที่มุ่งเน้นให้ผู้ใช้ได้ประสบการณ์ AI ที่ดียิ่งขึ้น และเพิ่มความลื่นไหลในการใช้งานแต่นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหนือกว่าในโลกของโทรศัพท์มือถือ และเราได้รับข้อมูลว่ามีการปรับปรุงที่น่าสนใจมากมายใน OxygenOS 16 ที่จะทำให้คุณต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นมาดูกันว่า OxygenOS 16 มีอะไรใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับผู้ใช้ ประสบการณ์ AI ที่เหนือกว่า OxygenOS 16 ได้มาพร้อมกับการปรับปรุง และเพิ่มฟีเจอร์ AI ที่น่าสนใจมากมาย เพื่อช่วยให้ชีวิตดิจิทัลของคุณง่ายขึ้น และมีความสนุกสนานมากขึ้น MySpace กับ Google Gemini ฟีเจอร์นี้ช่วยให้คุณสามารถสั่งให้ Gemini ค้นหาเนื้อหาภายใน MySpace ได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถสร้างแผนการเดินทาง Itineraries ได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันบันทึกเสียง Voice Note และสร้างคอลเลกชันอัจฉริยะ Smart Collections ที่จะช่วยให้คุณจัดการข้อมูลและเนื้อหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ AI Writer ฟีเจอร์ใหม่นี้จะช่วยให้คุณสามารถร่างข้อความที่สร้างสรรค์ตามคำสั่ง prompt ได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถตรวจทานและปรับแก้ข้อความที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันเกือบทั้งหมดได้ด้วย AI Recorder ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้คุณสามารถบันทึกการประชุม หรือการสนทนาได้อย่างง่ายดาย และยังมีความสามารถในการถอดเสียงอัตโนมัติ และระบุตัวผู้พูด Speaker Identification ทำให้การบันทึกและค้นหาข้อมูลเสียงง่ายขึ้น AI ในแอป Gallery ฟีเจอร์นี้มีความสามารถใหม่ ในการปรับแสงบนใบหน้าในภาพถ่ายบุคคล Portrait Shots และแก้ไขสีหน้า และอาการตาปิดโดยใช้ข้อมูลจากรูปถ่ายก่อนหน้าทำให้ภาพถ่ายของคุณดูสวยงาม และเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น ปรับปรุง UI และการปรับแต่งเฉพาะบุคคล นอกจาก AI ที่เป็นจุดเด่นใหม่ของ OxygenOS 16 ยังมีการปรับปรุงประสิทธิภาพ โดยรวมของส่วนต่อประสานผู้ใช้ UI อย่างมากทำให้การใช้งานโดยรวมราบรื่น และตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น Parallel Processing ฟีเจอร์นี้ที่เปิดตัวใน OxygenOS สิบห้า ถูกขยายให้รองรับการทำงานในส่วนต่างๆ ของ UI มากขึ้น ทำให้การใช้งานโดยรวมราบรื่น และตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น หน้าจอล็อก Lock Screen เศร้ามีตัวเลือกการปรับแต่งที่มากขึ้น ทั้งรูปแบบนาฬิกาใหม่ วิดเจ็ต และการรองรับภาพถ่ายวิดีโอแบบเคลื่อนไหว Live Photo and Video Support ทำให้หน้าจอล็อกของคุณดูสวยงาม และเป็นไปตามสไตล์ของคุณ หน้าจอหลัก Home Screen เศร้าสามารถปรับขนาดไอคอนได้ตามต้องการและไอคอนเหล่านี้ ยังสามารถเพิ่มฟังก์ชัน การทำงานเพิ่มเติมภายในตัวไอคอนเอง เพื่อการเข้าถึงที่รวดเร็ว Quick Access ทำให้การใช้งานของคุณง่าย และสะดวกมากขึ้น การเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มที่เปิดกว้าง OnePlus ไม่ได้ลืมความสำคัญของการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์และ Plug and Play ซึ่งมีการปรับปรุงที่น่าสนใจมากมาย การแชร์ข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ ผู้ใช้สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตของตนเองได้ง่ายขึ้น ทำให้การเชื่อมต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลง่ายและรวดเร็ว เข้าถึงข้อมูลจาก Mac หรือ PC มีความสามารถในการเข้าถึงข้อมูล จากอุปกรณ์ Mac หรือ PC ทำให้การทำงานของคุณง่ายและสะดวกมากขึ้น รองรับ Apple Watch การเพิ่มการรองรับ Apple Watch เป็นจุดเด่น ที่น่าสนใจทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการแจ้งเตือน ข้อความ และสายโทรเข้าออกผ่านอุปกรณ์ของ Apple ได้ โดยตรงทำให้การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ของคุณง่าย และสะดวกมากขึ้น สำหรับผู้ใช้ OnePlus Tablet ยังได้รับการปรับปรุงด้าน Multitasking Multitasking และประสบการณ์หน้าจอหลัก และหน้าจอล็อกที่สามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกับบนสมาร์ทโฟน OnePlus กำลังเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมโปรแกรม OxygenOS 16 Beta เพื่อทดลองใช้งานก่อนใคร และคาดว่าจะมีการปล่อยเวอร์ชันเสถียร Stable Release ในอนาคตใกล้ใครที่สนใจอยากลองใช้งานก่อนใครอย่าลืมลงทะเบียนเข้าร่วมโปรแกรมนี้เพื่อได้รับการอัปเดตใหม่ๆของ OxygenOS 16 แล้วคุณตื่นเต้นกับฟีเจอร์ AI หรือการเชื่อมต่อกับ Apple Watch ที่เพิ่มเข้ามาใน OxygenOS 16 หรือไม่ มาถามตัวเองว่าคุณต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าหรือไม่ มาทดลองใช้งาน OxygenOS 16 และแบ่งปันเสียงคิดเห็นของคุณกับเราในการความคิดเห็นนี้ พร้อมเป็นเสียงแรกที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ OxygenOS 16